สวัสดีครับท่านผู้ชม การโจมตีถล่มกลุ่มฮามาสตอบโต้การรุกรานอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายท่านใช้ตรรกะความยุติธรรมโดยเอาตัวเลขความสูญเสียมาเป็นเกณฑ์ เช่น คนปาเลสไตน์ในกาซาสูญเสียราว สี่หมื่น คน ก็มีแค่แม่ลูก สาม คน เทียบกันไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกเห็นก็คือในวันที่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มฮามาสเป็นฝ่ายเข้ารุกรานอิสราเอลแบบไม่ทันตั้งตัว เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ รวมถึงคนไทยหลายสิบคนก็ถูกสังหาร และถูกจับไปเป็นตัวประกัน แม้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆ เป็นเพียงคนไปใช้แรงงานหาเงินก็ตาม กลุ่มฮามาสใช้ฐานบัญชาการใต้ดิน ใต้โรงพยาบาลในฉนวนกาซา มีเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ในฉนวนกาซารวมถึงแพทย์พยาบาล มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มฮามาส นั่นเป็นที่มาว่าทำไมโรงพยาบาลในกาซาจึงถูกโจมตี และนั่นทำให้ฉนวนกาซาทุกวันนี้ กลายเป็นซากครับ ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือให้กับชาวปาเลสไตน์เหมือนในอดีต เพราะหลงคิดว่าการโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม คงจะไม่ได้รับการตอบโต้หนักหน่วงขนาดนี้ แต่ทว่ามันกลับทำให้อิสราเอลมีข้ออ้างที่จะถล่มกาซารวมถึงเฮซบอลเลาะห์ลามไปถึงรัฐบาลอัลอาซาดในซีเรีย ซึ่งสอดคล้องครับ กับมูซาอาบูมาซุก สมาชิกโปลิตบูโรอาวุโสของกลุ่มฮามาสกล่าวว่า เขาจะไม่สนับสนุนการรุกรานและการโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากเขารู้ว่าผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไรต่อฉนวนกาซาในบทสัมภาษณ์กับ The New York Times คำกล่าวแสดงความเสียใจของเขาช่างต่างจากสมาชิกโปลิตบูโรกาซีฮามัดได้ประกาศต่อสาธารณชนว่าวันที่ เจ็ด ตุลาคมเป็นการโจมตีครั้งแรกเท่านั้น และจะมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ตามมา โดยกล่าวว่าเราพร้อมที่จะจ่ายราคาและให้คำมั่นว่าจะดำเนินต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น แถมหลังจากการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระยะที่หนึ่ง กลุ่มฮามาสยังย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับว่านั่นคือชัยชนะของพวกเขาไม่เว้นแม้แต่อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีอีผู้นำทางจิตวิญญาณของอิหร่านก็กล่าวเช่นนั้น ในระหว่างการให้สัมภาษณ์อาบูมาซุกจะกล่าวอีกครับว่าเขาเปิดใจที่จะหารือถึงความเป็นไปได้ในการปลดอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายในฉนวนกาซาโดยกล่าวว่า เราพร้อมที่จะพูดคุยเกี่ยวกับทุกประเด็นและทุกประเด็นที่ถูกนำมาหารือบนโต๊ะเจรจา เราจำเป็นต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้น อย่างไรก็ตาม เขาปฏิเสธที่จะตอบคำถามเฉพาะเจาะจงว่าการประนีประนอมเรื่องการปลดอาวุธจะมีลักษณะอย่างไร อาบูมาซุกยังเสนออัตราส่วนนักโทษต่อตัวประกันที่เป็นไปได้คือ ห้าร้อยต่อหนึ่ง และ หนึ่งพัน ต่อหนึ่ง สำหรับผู้ถูกคุมขังที่เหลือ ซึ่งมีแนวโน้มว่าอิสราเอลจะปฏิเสธครับ อาบูมาซุกยังกล่าวเสริมว่าฮามาสจะเปิดกว้างที่จะปล่อยตัวประกันทั้งหมดในคราวเดียวโดยแลกกับการยุติสงครามและปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดซึ่งเป็นเงื่อนไขที่อิสราเอลปฏิเสธ การสัมภาษณ์ดังกล่าวจัดขึ้นก่อนที่อิสราเอลจะตัดสินใจเมื่อวันเสาร์ที่จะระงับการปล่อยตัวนักโทษในกองกำลังรักษาความปลอดภัยหกร้อยสองคนเพื่อแลกกับตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่หกคนโดยหลังจากตัวประกันห้าคนในจำนวนนั้นได้รับการปล่อยตัว นอกจากนี้การสัมภาษณ์ดังกล่าวยังมีขึ้นหลังจากทรัมป์พูดว่าไม่ว่าเนทันยาฮูจะตัดสินใจทำสงครามต่อไปหรือไม่เขาจะไม่คัดค้าน หลังจากสามแม่ลูกถูกกลุ่มฮามาสสังหารอย่างโหดร้ายไม่ใช่การถูกระเบิดจากฝ่ายเดียวกันโจมตีก็ประมาณว่าอาบูมาซุกรู้ครับว่าการโจมตีระลอกสองจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ และสภาพของกองกำลังกลุ่มฮามาสในตอนนี้ไม่เหลือสภาพที่จะต่อกรกับกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ได้พวกเขาทำได้เพียงสงครามกองโจรเท่านั้นดังนั้นหากจะเจรจาได้ก็ควรจะเจรจาแต่ทว่าสมาชิกโปลิตบูโรคนอื่นๆไม่คิดอย่างนั้นครับ ด้านโอซามาฮัมดานสมาชิกโปลิตบูโรกล่าวในเดือนนี้ครับว่า อาวุธของกลุ่มต่อต้านไม่สามารถต่อรองได้ด้านโฆษกฮามาสคาเซมปฏิเสธแนวคิดเรื่องการปลดอาวุธเช่นกันโดยกล่าวว่า เราถืออาวุธต่อต้านของเราไว้เป็นสิทธิที่ถูกต้องและแนวคิดของมูซาอาบูมาซุกไม่ได้แสดงถึงจุดยืนของขบวนการการต่อต้านในทุกรูปแบบเป็นสิทธิที่ถูกต้องของประชาชนของเราจนกว่าจะได้รับการปลดปล่อยและกลับคืนมาแนวโน้มว่ากองกำลัง ไอ ดี เอฟ จะทำสงครามครั้งใหม่รอบสองยังเกิดขึ้นจากท่าทีของสหรัฐอเมริกา โดยโดนัลด์ทรัมป์ได้ยกเลิกบันทึกข้อตกลงด้านความมั่นคงแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบ ซึ่งกำหนดให้ต้องรายงานต่อรัฐสภาเกี่ยวกับการใช้อาวุธของสหรัฐในอิสราเอล ในสมัยของโจไบเดนบันทึกข้อตกลงดังกล่าวระบุครับว่ารัฐบาลสหรัฐต้องจัดทำรายงานเสนอต่อรัฐสภาเกี่ยวกับการใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาในประเทศอื่นๆในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วมีรายงานที่จำเป็นตามบันทึกรัฐบาลไบเดนกล่าวว่าอิสราเอลอาจจะละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศแต่เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถระบุกรณีเฉพาะเจาะจงของการละเมิดที่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนเนื่องจากความวุ่นวายของสงครามได้และในรัฐบาลของทรัมป์จะต้องรายงานผลการประพฤติพฤติกรรมของอิสราเอลในการใช้อาวุธของอเมริกาต่อรัฐสภาเช่นกันแต่ทรัมป์ก็ฉีกข้อตกลงดังกล่าวทิ้ง โดยหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์อ้างคำสั่งที่ออกโดยไมเคิลวอตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ให้ยกเลิกสัญญา เอ็น เอส เอ็ม ยี่สิบ หรือบันทึกข้อตกลงด้านความมั่นคงแห่งชาติฉบับที่ ยี่สิบ สำนักข่าวรอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันได้อย่างอิสระว่าคำสั่งดังกล่าวมีอยู่จริงหรือไม่แต่เจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาสองคนและแหล่งข่าวที่ทราบเรื่องคำสั่งดังกล่าวกล่าวว่า พวกเขาได้รับแจ้งว่าคำสั่งดังกล่าวถูกเพิกถอนแล้ว กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งคำถามไปยังทำเนียบขาว ซึ่งก็ไม่ได้ตอบกลับคำร้องขอแสดงความคิดเห็นในทันที วุฒิสมาชิกสหรัฐคริสแวนโฮเลนจากแมริแลนด์ผู้สนับสนุนหลักในการกำกับดูแลการขายอาวุธของสหรัฐโดยรัฐสภากล่าวว่าการตัดสินใจเพิกถอนบันทึกดังกล่าวเป็นเรื่องน่าละอาย มันเป็นการทำร้ายความมั่นคงของชาติของเราสิทธิมนุษยชนระดับโลกและสถานะของเราในระดับโลกแวนโฮเลนกล่าวในแถลงการณ์ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังบั่นทอนสิทธิของผู้เสียภาษีชาวอเมริกันที่จะรับรองว่าการใช้เงินของพวกเขาสอดคล้องกับกฎหมายและผลประโยชน์ของชาติเขากล่าวเสริม นี่เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดเจนของการไม่สนใจค่านิยมของอเมริกันของทรัมป์ที่ไม่ใช่อเมริกาต้องมาก่อนแต่เป็นอเมริกาที่กำลังถอยหนี เอ็น เอส เอ็ม ยี่สิบ บังคับใช้กับทุกประเทศที่เกี่ยวข้องในความขัดแย้งทางอาวุธที่ได้รับจากสหรัฐแต่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในหมู่เจ้าหน้าที่สหรัฐเกี่ยวกับว่าคำรับรองของอิสราเอลว่าประเทศนั้นใช้อาวุธที่สหรัฐจัดหาให้ตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนั้นน่าเชื่อถือได้หรือไม่ซึ่งอิสราเอลในขณะนี้พวกเขาได้ส่งรถถังไปที่เขตเวสต์แบงก์เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปีขณะที่กำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกล่าวว่าพวกเขากำลังขยายปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายไปในภาคเหนือของดินแดนดังกล่าวขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคาตกล่าวว่าเขาได้กำชับกองทัพอิสราเอลให้อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในเขตเวสต์แบงก์อย่างน้อยหนึ่งปีโดยไม่มีผู้ก่อการร้ายและพลเรือนอยู่และไม่อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์ที่พลัดถิ่นราว สี่หมื่น คนกลับเขตเวสต์แบงก์ กองกำลังป้องกันอิสราเอลยืนยันรายงานดังกล่าวในเวลาสั้นๆหลังจากนั้นโดยระบุว่าหมวดทหารจากกองพลยานเกราะที่ หนึ่งแปดแปด กำลังเตรียมปฏิบัติการในเจนินเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามรุกนั่นหมายถึงกองกำลัง ไอ ดี เอฟ จะกวาดล้างเขตเวสต์แบงก์เหมือนกับฉนวนกาซาอีกด้วยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ